สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็มาเจอกันกับเจ๊ตุ๊กตาการยางอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาจะพาทุกท่าน มาดูวิธีการถอดประกอบยางรถอีแต๊กนะจ๊ะ <coughs> มาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากการถอดนะคะ เจ๊ตุ๊กตาจะเป็นคนถือกากบาทนะคะ เบอร์ 17เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าน็อต8ตัวนี้เบอร์ 17นะคะ เสียบเข้าไปในน็อตนะคะ ครอบไว้ไม่ให้มันหมุนตาม ช่างเขาก็จะใช้บล็อกลมนะคะ ถอดอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เบอร์ 17 เหมือนกันค่ะทุกคน อาการถอดไล่ไปเลยนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆเลยนะ เอาให้ตรงนะคะ นี่ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ8ตัวนะคะ ถึงจะถอดกระทะออกได้ เรามาถอดกระทะกันเลยนะจ๊ะ เอาน็อตออกนะคะ เอาน็อตออกก่อน เอาวางไว้ในจานนะคะ จานนี้คือลูกค้าเอามานะ นี่ มาดูนะคะ มาดึงยางออกนะ ลูกค้าว่ายางรั่วนะคะ แต่จุ๊บยางนะคะ เป็นที่จุ๊บยางดูแล้ว จุ๊บยางมันทองเหลืองมันขาดครึ่งหนึ่งนะคะ ผลของการที่ขี่รถยางอ่อนนะจ๊ะ จะเป็นแบบนี้เนาะ ไม่จุ๊บขาดก็จุ๊บหักนะคะ เราต้องระมัดระวังในการใช้รถนะคะ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายพี่น้อง ถ้าเกิดไปเติมลมก่อนก็บ่มีปัญหา ถ้าข้านเติมลมก็สิพ่อกรณีนี่แหละจ้า สร้างยังอยู่ไกลได้นี่ เพิ่นมาประมาณ10กิโลนะคะ น่าจะประมาณ10ไหม ไม่ถึงประมาณ7กิโลนะคะ มาหาช่างนะคะ ช่างบ้านเพิ่นไม่มีเด้ ถ้าตอนเช้าตื่นมาก็เช็คลมแล้วก็เอาไปใช้งาน เติมก็เติมง่ายๆนะคะ ด้วยสูบลมเล็กๆก็ได้ แค่เอามือจิ้มดูหัวจุบลมมันไม่ลงไป มันก็ใช้ได้แล้วนะคะ หลังจากนี้เจ๊ตุ๊กตาก็จะทำการขันสอนนะคะ ขันสอนออก คือยางมันมีลมอยู่นะ แต่ว่าจุบมันหักครึ่ง มันใช้งานไม่ได้นะคะ เวลาเราไปเติมลมมันก็เติมไม่ได้ ขันสอนออก ปล่อยลมนะคะ ปล่อยลมแล้วก็จะทำการดึงยางในออก ขั้นตอนนี้ก็จะช้านิดนึงในการปล่อยลมนะคะ รอลมนะคะ รอให้ลมหมด ปล่อยให้ช่างเขาทำงานไปนะคะ เราจะไป ทำอย่างอื่นนะคะ เขาใช้เรานะคะ เราก็ต้องไปนะพี่น้องเด้อ คือเราประกอบไปแล้วเส้นหนึ่งนะคะ นี่เส้นที่สองเนาะ เส้นนั้นลูกค้าถอดมาจากบ้าน เส้นนี้เรามาถอดเองนะคะ นี่เห็นไหม ออกแล้วจ้า ให้ลูกค้าไปเติมลมแล้วก็เอาไว้เล่นน้ำนะคะ ลอยน้ำเด้อ ช่างเขาก็เอายางเส้นใหม่มาแล้วนะจ๊ะ เราก็จะมาทำการใส่ยางกันนะคะ หันจุบยางให้ถูกด้านนะคะ ดูดีๆอย่าให้พลาดนะคะ เวลาใส่ไปแล้วถ้าใส่ผิดด้านมันเติมลมเข้าไปแล้วมันตึง มันจะทำให้จุบยางขาดได้นะคะ เวลาใช้งานไปเนาะ ช่างของเราก็กำลังยัดยางในเข้าไปนะคะ ยัดเข้าไปแล้วก็จะทำการเติมลมเหมือนทุกครั้งนะคะ เติมลมให้แบบว่าลมตึงๆ ยางในมีลมนะคะ ตึงๆให้แบบว่า เข้าไปอยู่ในวงล้อของยางได้ ถ้าไม่เติมลมเราก็จะประกอบไม่ได้นะคะ เพราะว่ามัน ยังไงล่ะ มันหย่อนลงมานะคะ อย่างนี้นะมันจะทำยาก เราต้องเติมลมให้มันตึงๆ ให้มันเข้าไปอยู่ในวงล้อของยาง มันจะได้ทำง่าย นี่คือเทคนิคหนึ่งนะคะ เก็บไปใช้ได้ ใครที่เป็นช่างหรือใครที่จะประกอบเองนะคะ ปฏิว่าอุ้ยยัดจังใดก็คือบ่ตรงจักเทื่อบ่อยู่จักเทื่อหลุดลงมาคือเก่าจังซี่นะปันที่แท้เขาเติมลมไว้เด้อพี่น้องเด้อให้มันอยู่อ้อมๆจังซี่จ้า เติมเข้าไปอีกนะคะ ถ้าเราเติมไปยางมันก็จะอ้ากว้างขึ้นกว้างขึ้นนะพี่น้อง หลังจากนี้เราก็จะประกอบกระทะนะคะ รถอีแต๊กจะเป็นกระทะสองข้างนะคะสองข้างประกบกัน ช่างเขาประกอบเข้ามาแล้วนะคะ ฝั่งหนึ่ง เขารอเรานะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ ก็จะประกอบอีกฝั่งหนึ่ง เอาให้ตรงนะคะ ให้ตรง เอาตัวล็อกไปล็อกไว้นะคะ ล็อกตรงกลางนะคะ เป็นน็อตเบอร์ 21 นะคะ ล็อกให้แน่นกระทะให้มันบีบเข้าหากันนะคะ เพราะว่าเติมลมแล้วยางมันจะกว้างขึ้น เราต้องบีบกระทะให้มันเข้าหากันเพื่อที่เราจะขันน็อต ถ้าไม่งั้นเราก็ขันไม่ได้นะคะ ถ้ากระทะมันห่างกัน เพราะน็อตเราสั้นค่ะ เบอร์ 17 1 นิ้วนะคะ นี่ ประกอบแล้วเจ๊ตุ๊กตาก็จะขันน็อตตัวเมียเข้าไปนะคะ ช่างเขา เราก็จะทำการประกอบน็อตนะคะ เจ๊ตุ๊กตาจะแหย่น็อตตัวผู้เข้าไปนะคะ ให้ช่างเขาขันตัวเมียเข้ามานะคะ เอาไปทุกตัวนะคะ ให้ครบ8ตัวเนาะ แหย่ไปเรื่อยๆค่ะ ก็ตอนนี้ก็ใช้เวลานิดนึงนะคะ คนนึงต้อง คือแหย่เข้าไปแล้วไม่ใช่ว่าแหย่แล้วแหย่เลยเด้อพี่น้องเด้อต้องเอามือจิ้มที่หัวน็อตไว้ด้วยนะคะ แบบว่า ไม่ให้มันกระดุกกระดิกกันนะ ไม่งั้นมันจะหมุนตามเขาจะขันน็อตไม่ได้นะคะ ต้องเอานิ้วจิ้มจิ้มไว้ที่น็อตด้วย หลังจากนั้นก็ใช้กากบาทจับไว้เหมือนเดิมนะคะ ให้ช่างเขาใช้บล็อกลมขัน ขันไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบเหมือนกัน นี่เห็นไหมแน่นแล้วนะคะ การย้ำไปเรื่อยๆ นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังจากนี้เราก็จะไปทำการเติมลมนะคะ แต่ว่าเอาตัวล็อกของเราออกก่อนเนาะ ยางรถอีแต๊กเติมลมไม่เกิน 20 นะคะ เจ๊ตุ๊กตาจะบอกทุกคลิปเลยนะคะ ถ้าทำการเติมลมยางรถอีแต๊กเนาะ เขาเติมกันที่ 15 หรือ 20 เท่านั้นนะคะ เพื่อที่อะไร เพื่อที่จะไม่ให้ก่อให้เกิดอันตรายกับเรานะคะ การเติมลมรถน็อตอีแต๊กเนี่ย ยางรถอีแต๊กเนี่ยนะคะ น็อตมันเล็กๆ พี่น้อง น็อตมันไม่ได้มั่นคง ถ้าลมเยอะสามารถทำให้ยางแตกได้นะคะ นี่เห็นไหม มันจะรับแรงลมไม่ได้ คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จะให้ช่างเขาเติมลมนะคะ มันจะต้องนอนลงไปนะคะ แล้วก็เติมลม ตั้งไม่โอเคนะคะ ต้องนอน เพื่อที่วิถีแขนกับกระทะมันจะได้ไม่ตรงกันนะคะ บ๊ายบายจ้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะ